แล้วพระที่ท่านปฏิบัติ เช่นผิดวินัย เช่นเรื่องของปาราชิก แล้วท่านเกิดอยากจะปฏิบัติ ทำจิตให้สงบไม่ทราบท่านจะ ทำใจของท่านให้ได้สงบได้หรือไม่ครับ
พวกปาราชิกนี่มันไม่สงบหรอกพวกปาราชิกนี่นั่งแล้วมันก็ฟุ้งเท่านั้นแหละเพราะว่าตนเองทำแล้วก็ต้องรู้เอง อืมพวกสมะพวกปาราชิกนี่ต้องสึกออกจากเป็นพระ พระสังฆาทิเสสก็ต้องทำต้องต้องอยู่กรรมก่อนถ้าพระสังฆาทิเสสนี่จะนั่งสมาธิถ้าไม่อยู่กรรมแล้วไม่บรรลุธรรม สังฆาทิเสสต้องอยู่กรรมถ้าปาราชิกนี่ต้องสึกจากพระแล้วไปทำเป็นฆราวาสแบบถือศีลแปด แบบศีลห้าแล้วก็นั่งสงบได้บ้างแต่ไม่สามารถบรรลุได้ พวกปาราชิกนี่นั่งไม่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ อย่างมากก็แค่สงบใจ ไม่ไม่สามารถบรรลุเป็นวิปัสสนาญาณโสดาบันสกิทาคาอนาคาพระหันไม่ต้องหวังชาตินี้ เอาแค่สงบใจไปสวรรค์ได้ไปนิพพานไม่ได้แต่ถ้าไม่สึกนั่นไปนรกแน่นอน ที่บวชทนอยู่ได้นะก็มีเยอะนะที่บวชกันอยู่ก็ได้ แต่ก็ต้องถ้าไม่สึกออกจากเป็นพระก็ต้องไปนรกเพราะใจนั้น ผิดศีลผิดธรรมอยู่ ไม่มีอโหสิกรรมถ้าเราสึกไปนั่นเป็นอโหสิกรรมกรรมอันนั้นอโหสิไม่ต้องไปนรก แต่ไม่บรรลุมรรคผลนิพพานคือเป็นตาลยอดด้วนเขาเรียกว่างั้น คนที่ปาราชิกนี่เป็นตาลยอดด้วน หมายถึงว่าไม่สามารถจะงอกงามต่อไปได้ได้แล้วไม่ผลิตลูกผลแล้วยอดมันด้วนแล้วตายแล้วตายจากมรรคผลพระนิพพาน ฉะนั้นเราก็ต้องหาทางแก้ไขด้วยการสึกมาเป็นฆราวาสถือศีลห้าแล้วปฏิบัติตนให้อยู่ในขอบของศีล ก็สามารถจะละ กรรมอันนั้นได้แล้วก็จะไปสวรรค์ได้
ถามว่านักปราชญ์ พรหมวิหารสี่ อิทธิบาทสี่ อริยสัจสี่ ศีลห้า ศีลแปด พละห้า สังคหวัตถุ องค์มรรคแปด คือหัวใจที่ทำให้ ไปสู่ผลนิพพานได้ไหมครับ
คือปฏิบัติเนี่ยมันสุดแล้วแต่เราจะจับอันส่วนใดก็ได้ผลทั้งนั้นเลย คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องรู้หมดทุกอย่าง เราเรารู้แค่ รู้แค่สติปัฏฐานสี่อย่างนี้เราก็สามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้ รู้แค่กายเวทนาจิตธรรมเท่านั้น อันนี้ก็ทำให้เราเข้าถึงการประพฤติปฏิบัติเบื้องสูงได้ เดี๋ยวก็ทำให้เจริญวิปัสสนาเกิดขึ้นได้ ถึงเราจะไม่รู้หมดทุกข้อทุกมุมแต่เราก็รู้เรื่องจิตเรื่องกายเรื่องใจของเรารู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์ของเรา และเราก็สามารถที่จะละที่จะปล่อยจะวางได้ในเมื่อเรารู้จริงๆ
ข้อสามถามว่าพระถือศีลห้ามากกว่าโยม